โอ้จังหวะนี้เป็น บอลของ ปัญญาลาฟินครับ หรือว่าจะขยับไปเล่นรุ่นใหญ่อันนั้นก็อีกเรื่องนึง ครับเดี๋ยวมาดูครับบอลเปิดยาวๆได้ปัญญาลาฟินไม่ได้เอาแล้วยกมาลูกนี้ล้ำหน้าไม่ไม่มีธงแล้วซ้ายโอ้โห รัฐธรรมนูญใส่ขวาไกลๆแล้วแหมต้องชกทิ้งไปครับ ออกมาลูกนี้ว่ายังไงพัชรพลมาให้เพื่อนแล้วสัตพรจิ้มขวามาแล้วโอ้โหไม่เข้า แม่ โค้ชเฮงนี่ เนี่ยสั่งน้องๆแล้วเปิดเข้ามาตรงนี้ได้โขกแล้วโอ้โห แม่ธนกิจต้อง ออกแรง super save เลยฮะ โอ้ได้โขกเต็มๆนะแต่ว่า ยังไม่ผ่านมือครับธนกิจจงช่วยวง ครับ เนี่ยจังหวะเปิดเข้ามานะคนเดียวแล้ว ขึ้นจังหวะนี้โอ้โหสัตพร แต่ว่ายังไม่ผ่านมือครับ ยามาแล้วเปิดเข้ามาตรงกลางธนกิจไม่มีปัญหาครับ ครับปกป้อง ปกป้องไหลมาแล้วซ้ายลุยหูย ไม่ต้องชมธนกิจวันนี้ โอ้โหเซฟหลายลูกเหมือนกันฮะ ธนกิจจงช่วยวงครับนี่ก็ตามเต็มที่ครับ โอ้ลูกนี้นะครับ ป้องไหลมาแล้วจังหวะเดียวครับโอ้โห เนี่ยสปริงคอเท้านี่บอกเลยว่าไปครับ